ก็คลิปที่ 2 เนาะ เมื่อกี้เบิ่งต้นไม้ไปแล้ว ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ เป็นระยะเวลาก็ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อมาแล้ว ก็ดีขึ้น ดีขึ้นมา ดีขึ้นมา แต่ก็ถือว่าบ่ทันดีเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ปานใด ก็ยังมีการแบบลุกกะติดๆ ขัดๆ เวลานอนกะติดๆ ขัดๆ อยู่ ก็เลยย่างออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายมันสู่ปกติ หรือว่าก็เอิ้นว่าร่างกายกลับมาสู่ภาวะปกติ ก็มาออกกำลังกายอยู่ไสก็คือที่ใหม่ครับ ที่ซื่อใหม่ ก็หม่องนี้ก็เป็นหม่องหยัง หม่องนี้เป็นหม่องที่ญาติโยมเพิ่นออกกำลังกายคู่มื้อ ออกกำลังกายคู่มื้อคือแล่นประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 3 หรือว่าบ่าย 3 ไปหา 4 โมงแลงเนาะ นี่ก็คือถนนตัวนี้ญาติโยมเพิ่นมาแล่นกันคู่มื้อ ถ้าผู้ใดว่างๆ อยากจะมาแล่น ก็เชิญชวนออกมาแล่นกัน เพื่อสุขภาพที่ดีของเฮา ให้มาแล่น ผู้ใดอยากลดน้ำหนัก มาแล่นอยู่ที่ใหม่ของทางวัดเสถียรทองนี่เลย อันนี้นี่คือที่ใหม่ อันนี้คือเฮ็ดไว้เพื่อสำหรับไทบ้าน แล้วก็เป็นสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่ออกกำลังกายคือแล่น มันสิมีทางแล่นอ้อม ทางแล่นอ้อมไป จนกว่าแล่นอ้อมที่ใหม่ ก็บางท่านเพิ่นก็เอาบาตร เอาลูกบาศก์มาแล่นนำ ก็คือมีทุ่มลูกบาศก์มา แล้วก็มาแล่น บางคนมันก็มีจักรยานมาปั่น อาตมาก็ถือโอกาสช่วงที่บ่มีโยมมาแล่นเนาะ มาย่าง เพื่อที่จะมาคลายกล้ามเนื้อที่ผ่าตัดให้มันกลับมาสู่สภาพเดิม แต่ก็ไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าการผ่าตัดมันสิเร่งรีบบ่ได้ มันต้องไปเรื่อยๆ ให้ร่างกายไปตามกาลเวลาครับ เฮาสิไปเร่งรีบให้มัน หายมื้อสองมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัด ก็คือ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาย่างครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาย่าง ค่ำมาบ่ายมาเฮาก็ต้องมาย่าง ก็คือย่างเช้ากับย่างแลง เพื่อที่จะให้แผลที่เฮาผ่าตัด มันมีการขยับเขยื้อน แล้วก็มันก็สิบ่ตึง อันนี้คือตามที่อาตมาเข้าใจเนาะ ตามที่อาตมาเข้าใจแล้วก็หมอเขาว่า หลวงพี่ลุกเดินบ่อยๆ นะ แผลมันถึงจะดีขึ้น นี่นะ อันนี้คือหมอเขาว่า ตั้งแต่อาตมาอยู่โรงพยาบาล หมอเขาว่า หลวงพี่ลุกเดินบ่อยๆ นะ เดินบ่อยๆ ฉันน้ำเยอะๆ นะ อาตมาก็เลยต้องได้มาย่าง นี่ก็คือทุ่งนาครับ ทุ่งนาที่ก่อนหน้านี้มันตาย ก่อนหน้านี้ข้าวตาย นี่คือทุ่งนาหลังวัด เริ่มมีน้ำ เริ่มเขียวแล้ว ฉะนั้นก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ ขอเจริญพร